Sitthetalk สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Sitthetalk วันนี้เรามีข่าวที่น่าตื่นเต้นในวงการดนตรียุคใหม่ เมื่อ เอ ไอ เข้าใจอารมณ์มนุษย์มากขึ้น มากพอที่จะสร้างเพลงที่รู้สึกเหมือนมาจากหัวใจคน บริษัท เอ ไอ ดนตรีชั้นนำอย่าง Suno Number และ Udio ประกาศอัปเดตระบบใหม่ที่สามารถถอดรหัสอารมณ์จากข้อความของผู้ใช้ เช่น เหงาแต่สงบ คิดถึงใครบางคนในค่ำคืนที่ฝนตก หรือเริ่มต้นวันใหม่ที่สงบแล้วแต่งเพลงโลโฟหรือแอมเบียนท์ที่ตรงกับอารมณ์แบบเรียลไทม์ เอ ไอ เหล่านี้ไม่ได้แค่แต่งดนตรีที่เข้าคีย์ แต่มันเรียนรู้โครงสร้างอารมณ์ เช่น จังหวะเร็วที่สื่อความรู้สึกสนุกสนาน ความเปลี่ยนแปลงของคอร์ดที่บอกถึงความหวังหรือความเศร้า และโทนเสียงที่ทำให้รู้สึกเหมือนอยู่ในภาพจำของชีวิต นี่อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของยุคใหม่ที่เราเรียกว่า Emotional Lo-Fi Generator Generation หรือยุคที่เพลงไม่ใช่แค่เสียง แต่คือความรู้สึกที่ถูกสร้างจาก เอ ไอ นักดนตรีทั่วโลกเริ่มมองว่าแทนที่ เอ ไอ จะมาแทนที่คน แต่มันกลับกลายเป็นเพื่อนร่วมสร้างสรรค์ที่ช่วยถ่ายทอดอารมณ์ได้ตรงขึ้น ลึกขึ้น และเป็นตัวเรามากขึ้น ไม่แน่ใจว่าในอนาคต เพลงที่คุณเปิดฟังตอนตีสองอาจจะไม่ใช่เพลงของใครเลย แต่อาจจะเป็นเพลงที่ เอ ไอ แต่งเพื่อคุณคนเดียว คุณคิดยังไงกับอนาคตแบบนั้น แชร์ความคิดเห็นไว้ใต้คลิปได้เลยครับ แล้วพบกันใหม่ใน Sitthetalk Sitthetalk